เปิดดูบล็อกกิ้ง
เรามาพิสูจน์แรกดีกว่าคุณผู้ชมความลับที่ถูกเก็บมานานถึง7 ปี 7 ปีเลย มาถึงแล้วมาที่นี่ก็มาค่ะ โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
ถูกต้องเป๊ะ
วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางลดาวัลย์ รวมเมฆ นายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสมาคม ในวาระครบ 60 ปี และผลการดำเนินโครงการพยาบาลสภากาชาดไทยร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดกำลังใจสู้ภัยโควิด -19 เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย และในโอกาสนี้นางสาวเอิบแซ่หว่องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายการุณจันทรางศุนายกสมาคมราชกรีฑาสโมสร นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชัยเดช เครือเปรม ประธานชมรมครุพักษ์แทนคุณแผ่นดิน และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ ชมพูพงศ์ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ นำนางเพ็ญศรียิ้มจันทร์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2565 นางอีวา แฮเกอร์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
โอ้คนเดิม คนเดิมเมื่อวันที่ 18
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ร้อยเอกสุริยะ วิญญาวัง เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 43 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานี ได้เข้าบังคับใช้กฎหมายติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรง ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลละหาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี และเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 ซึ่งเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ร้อยเอกสุริยะ วิญญาวัง และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้